วันนี้ผมจะพามาหาลูกบอล ในล็อบบี้และ Trading Plaza แล้วลูกบอลแรกก็อยู่ตรงหน้าผม ผมเก็บครบหมดแล้วในล็อบบี้ อันที่สองจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงแถวๆ ที่เป็นด่านใหม่ เดี๋ยวไปเอาหาที่สามแบบ มันจะอยู่ตรง Toilet Lab นะครับ ลูกบอลสีฟ้า แล้วก็ลูกบอลสีเหลือง เป็นลูกที่3กับ4ครับ เดี๋ยวไปหาลูกที่5ต่อ นั่นไงลูกที่5อยู่ตรงหญ้า ที่เป็นบอลสีเขียวๆ แล้วก็ตัดมานะครับ นี่อันที่6อยู่ตรงแสงนีออนนี่ อันที่7จะอยู่ตรงกล่องตรง ไอ้ที่มันส่งจดหมาย ตัดมาที่ Desert มันจะอันที่8จะอยู่หลังนี้ จะมีลูกบอลสีม่วง ส่วนอันที่9อันที่10เราจะไปกันตรง Endless Mode มันจะอยู่หลังป้าย Endless หาปีนขึ้น โดดเข้าไป เก็บ หรือจะยืนอยู่บนนั้นก็ได้นะแต่เผลอโดดลงไปแล้ว <laughs> มันก็มีอยู่ทางเดียวนะก็คือรีเซ็ต ย่อยสลาย แล้วกลับไปที่ Endless อีกครั้งเพราะอีกลูกหนึ่งก็อยู่ที่ Endless เหมือนกัน เดินไปแป๊บหนึ่ง โดดเข้าไปตรงนี้ตรงด้านหลังมัน จะมีบอลอยู่ หลังตรงที่ลง Endless นะครับ นี่ครับหลังลง Endless เดี๋ยวจะไป Trading Plaza ต่อนะครับ อันเสียงหลังจากนี้ เป็นเสียงในคลิปมันอาจจะเบาหน่อยครับ คลิปนะครับตรงที่ Trading Plaza จะเริ่มหาตั้งแต่แรกเลยถ้าเจออันอื่นก็เก็บนะ Big Ball แถวนี้เหรอ เป็นอะไรอะ เอก เจอแล้วที่สอง ฟาบิดบอล ที่สาม กาส มีไหม มีฟา <laughs> ใช่ไหมเนี่ย หรือว่าจะเป็นซีเคร็ต บอลแมน ว้าว สีเหลืองมนุษย์ แบบ เฮ้ย ร่วง เฮ้ย กรีดหายากปะ เฮ้ย ไม่เจอหายากเซิร์ฟยังงงๆ เอ้ย ไม่เห็นบอยตรงนั้นเลย เก็บ เฮ้ย แล้วก็เรดบอล เหลืออีวิล เหลือท็อกซิก อีวิลนี่ หมอเช้า ดูที่ไหน หรือว่าซื้อของในร้านค้า ไม่น่าใช่หรอก ไม่ เอาอยู่นี่ เข้าแล้ว 10 10 ไปละคามุย